ไม่รอพี่ฟ้า ประทานโทษนะ <laughs> พี่ฟ้าเสร็จกี่โมง นิ้วเท้าเหรอคะที่บอสทำน้ำร้อนลวกใส่เหรอ บอสอะมือหนึ่งมือหนึ่งล้างอยู่ใช่ไหมอีกมือหนึ่งลวกลูกชิ้นอยู่แล้วรีบมากรีบแบบรีบเทลูกชิ้นรีบใส่ผักรีบรีบรีบจนพอเสียบพอยกไอเนี่ยยกตะแกรงขึ้นอะน้ำมันไหลลงเท้าพอดีอะน้ำร้อนๆอะแบบอือหือ
เออ เออ เออโอ้ my god เป็นไงบ้างอะ
ก็ก็บวมนิดหน่อย
แรงมาก
แต่ก็โอเค
หายไวๆสาว หายาทา
พอเป็นบอสทำอะไรก็ไม่ผิด ไม่เหนื่อยค่ะ จะรีบกลับไปนอนละเพราะว่าต้องตื่นเช้า แล้วก็ประกาศประกาศนะคะพรุ่งนี้ไม่ได้มานะคะเนื่องจากว่าถ่ายงานวิ่งไวเสร็จปุ๊บ ก็ต้อง ไปสนามบินค่ะไปกับภูเก็ตไปรับปริญญาเนาะ รู้ไหมเนี่ย
กูไปไม่ได้อะทำไงอะ
ไม่เป็นไร อยู่ดีเป็นไรอ่ะอ๋อไม่ไม่ได้เป็นไร
สวัสดีครับ
หนูดีเป็นไรอ่ะ
เอามาพี่แชมป์เป็น
อ๋อเหรอพี่แชมป์
เธอเอารองเท้าของพี่เอ๋มาใช่ไหม
หนูคือเสื้อพี่
ใช่
มาอะไรนะ
น้ำเพชรอ่ะหาพี่เพชรไม่เจอ
เดี๋ยวเดี๋ยวนางมาโรงแรมเดี๋ยวนางมาโรงแรม
เดี๋ยวมาเดี๋ยวไปนะเดี๋ยวไปโรงแรม
ค่ะโอ้
ได้ไหม
หมดพลังแล้วเหรอไฮดี้
อึ๊บ
หมดแล้วดิพี่แชมป์
โอ้ย
คนหมดเนาะ
นี่นะคะ
คนขอถ่ายรูปเยอะใช่ไหมพี่ไฮดี้
ขนาดนั้นอะ ฮะ
เป็นทุกอย่างของกอง
ไปเต้นขนาดนั้น
ใช
ล่าสุ่ ดเป็นพ่อค้าแล้วค่ะ
ใช่แล้วก็
ตอนนี้เป็น
เป็นคนดูแลคุณชาลอต
เรียกผิดนะ
ท่านหญิงชาลอตโดนครบทั้งแมตช์
โอเค
เธอเอารองเท้าพี่เอ๋มาใช่ป่ะ
ใช่ต้องคืนปะ
เออเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยแบ่งมาให้เขาเขาถาม
พรุ่งนี้หนูไม่มาพรุ่งนี้กลับภูเก็ต
เรียบร้อยใช่ไหมฮะ
จริงเหรอ
อืม
ไปได้ใช่ไหมครับคุณแชมป์
อ่ะพี่มันหมีด้วย
อย่ามาลง
เออเดี๋ยวพี่มามีคนหนึ่ง
ไหมอะ
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวมันมีไปกับอีกคันหนึ่ง
มัดมีไปคันที่สาม
แกไปเอาคีย์การ์ดให้หนูอยู่อ่ะ
อ๋อ
เอาเหรอ
ใช่
บ้าพรุ่งนี้หนูมีไทย
ยินดี ไม่ตอนกลางคืนนู่นพอถ่ายวิ่ง
แล้วทำไมที่รีบกลับ
พอถ่ายวิ่งไว้เสร็จหนูก็ต้องไปสนามบินเลย คุยกับพี่แวนแล้วหกกับเจ็ดหนูรับปริญญาไงแกคุยกันแล้ว
โอเค congratulation
ของขวัญนะ
กลับมาเดี๋ยวค่อยเอาค่อยพาไปเลี้ยง
เนาะ รอกลับมาก่อน
ทุกคนเป็นพยานนะคะหนึ่งหมื่นคนที่ฟังอยู่ ท่านหญิงชาล็อตทรงงานหนักใช่แล้วค่ะ
แล้วหนูกลับขึ้นมาวันไหน
วันที่เจ็ดเลยพอรับพอถ่ายซ้อมใหญ่เสร็จปุ๊บหนูก็บินกลับมาเลย
อ๋อยังไม่จริงใช่ไหม
ฮะ
ยังไม่สยังไม่รับจริง
หนูไม่รับจริงมันเสียเวลา
อ๋อเลิศ
อ๋อต้องเรียกว่า lady เหรอ lady ชาล็อตเหรอทุกคนเรียกชาล็อตเป็นคนชาล็อตธรรมดานั่นแหละ
หนึ่งสองสามสี่ ห้าครบหนึ่งสองสาม
ชาล็อตอยากเป็นคนธรรมดา
อิงฟ้า
แค่เป็นคนค่อนข้าง famous ก็เหนื่อย <laughs> ในระดับหนึ่ง
มีไฮดี้ชาลอตทีน่าอิงฟ้าแล้วเหลือใครคนหนึ่งนะ
มารี
มารีกลับเองเหรอ
yes ไม่แน่ใจอะ
ชาลอตออสติน
Oh, thank you very much.
โอ้โอ้โอ้อีกใบหนึ่ง
ขอแยกค่ะนะ
พี่แชมป์
ว่า
ขอบคุณค่ะ
อะไร
พี่นายไปด้วยกันเปล่า
ไปอีกคันหนึ่ง
โอเค
ไปได้เลยเหรอ
เรียบร้อยนะครับ
ครับผม
อือฮึ มาลีกลับไปโดดน้ำหรือเปล่า ทุกคนเดี๋ยวจะลงไลฟ์แล้ว อุ๊ย เดี๋ยวจะลงไลฟ์แล้ว
โอ้ยเขาได้สร้อยเพชร
มีคนแอบส่องค่ะทุกคนบ๊ายบายแฟนคลับดีกว่า
ฉันเห็นพอดี
พี่คะเปิดอันนี้ไม่ได้หรอกระจกข้างนี้ค่ะ
ได้ได้
เปิดยังไง
ข้างหลังก็เต็มหมอ
เต็ม
พี่ฟ้า
พี่ฟ้ากลับด้วยเหรอ
นั่งได้นั่งได้ให้
มีข้างหน้าว่าง
ทำไมใครจะกลับอ่ะ
เธอตีสองหน้า
มีของไปหลัง
พี่ฟ้า
ไปแล้วนะ พี่ฟ้ามาแล้วไปละ บ๊ายบายค่ะ
วันนี้ยำอร่อยนะ เอาป่ะ
กลับกันดีๆนะ บ๊ายบายค่ะ ไม่เจอหนู ปิดให้หน่อยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ให้พี่สงสารเรา ใช่เขาก็นอนแน่
พี่ฟ้าร้องเพราะมาก
พี่ฟ้าเก่งมากเลย เดี๋ยวให้รางวัล
เขาแบบสู้ชีวิตมาก
ลูกอมหนึ่งอัน
ต้องรับ
เยอะมากรางวัลมึง
ฝากเช็คเงินกับพวงมาลัยด้วยนะ
เออ โอ้ยดึก
ไปแล้วทุกคน
ฟ้าต้องรัดเข็มขัด
อืม ขอ
ป้าปุย
ชุดขอเป็นสีไหม
บ๊ายบาย บ๊ายบาย เดี๋ยวพอถึงห้องเดี๋ยวถ้าเจอไอ้พวกอีกสองคนนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง เนาะสภาพตอนนี้ก็ลิ้นเปรี้ยเนาะทุกคน เสียงหวานเลยนะ
ไฮดี้วันที่หกเดี๋ยวไฮดี้ไปกับพี่ ไปไลฟ์สัมภาษณ์ของเทวันเช่
ได้เลยครับผม